พามาดูที่พัก <coughs> ผมได้ค่าที่พักตรงนี้ลด 50% นะ สำหรับกรณีที่มาพักต่อเนื่อง 2 คืน ก็ ออกวันที่ 30 เอาวิวที่พักก่อน มัน เหมือนอุทยานแห่งชาติอะตรงเนี้ย คาบินอันนั้นอะไรก็ไม่รู้ ยังไม่ได้เข้าไปดูนะ นี้วิวทะเล แล้วก็ ภูเขาหมวกแม่มดตรงนี้นะ อันนี้ด้านหลัง คือแค่เราเดินตัดผ่านไปหน่อยเนี่ย เราก็จะเจอด้านหน้าแล้ว นี่คือบ้าน พาไปดูอีกฝั่ง เย็น ลมแม่งมีตลอด รองเท้าเปียกแล้วอะ เฮ้ย รองเท้าเปียกแล้วเว้ย ไม่ได้เดินลงหิมะเลย มาดูบ้านฝั่งนี้บ้าง สิ่งอำนวยความสะดวกครบ เวอร์ ครบเวอร์ หิมะเริ่มกลายเป็นน้ำแข็งแล้ว ที่พักวิวดีที่สุด ของทั้งทริป จะลื่นไหมวะเนี่ย แล้วถ้าลื่นจะเจ็บไหม แล้วถ้าลงไปจะขึ้นได้ไหม โอ้ยเย็นน้ำแข็งเข้าเท้า คือตรงนู้นเป็นน้ำแข็งหมดนะ มีตรงเนี้ยที่เป็นคลื่นน้ำเนี่ยไม่เป็น มันเฮียแล้ววะ ถ้าเราลงไปเราจะขึ้นได้ไหมเนี่ยมันลื่นนะเนี่ย หาเรื่องครับ หาเรื่องหลง อุ้ย ฮึบ ฮึบ ฮึบอาจารย์ โอ้ยลื่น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  พอคนมาเป็ดห่านหาย